กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพกับผมนายแพทย์เฉลิมชัยบุญยลีพรรณสมาชิกวุฒิสภา ขอเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยในเชิงปฏิบัติ เนื่องจากเราเคยทำรายงานและเคยอภิปรายสนับสนุนทำนองนี้ ในสมัยที่ผมยังเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติด้วยเช่นกัน แล้ววันนี้เราก็ร่วมแรงร่วมพลังกันอีกครั้งหนึ่ง ผมคิดว่าเรายังคงมีปัญหาอุปสรรครออยู่ข้างหน้า พอสมควร แต่แน่นอน สมาชิกวุฒิสภาหลายท่านก็คงได้แสดงจุดยืนให้กับกรรมาธิการได้เห็น โดยเฉพาะกรรมาธิการที่เป็นบุคคลภายนอก ว่าเราเอาจริงแล้วเราเป็นห่วงเด็กๆของเรา อย่างไรก็ตาม ด้วยปัจจัยภายในก็คงจะค่อยๆเคลื่อนแก้ปัญหานี้ไป แต่วิกฤตปัจจัยภายนอกนะครับผมมองว่าอาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้นะครับ หมายความว่าด้วยวิกฤตปัจจัยภายนอกที่รุนแรง แล้วเขาไม่พูดดีๆกับเรา ผมเรียนนะครับ ต่างชาติมีหลายเรื่องที่ทำไม่ดีกับประเทศกำลังพัฒนา แต่ในบางเรื่องถ้าเขาทำมาแล้วมันใช่จริงๆอย่างเช่นกรณีใช้แรงงานมวยเด็ก จะเป็นแรงงานหรือไม่เป็นก็ตาม แล้วมันส่งผลกระทบทางอื่น ไปสู่มิติเศรษฐกิจอุตสาหกรรม การเงินความสัมพันธ์ระหว่างประเทศซึ่งผมคาดว่า ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงอะไรมันจะเกิดแน่นอน แล้วเมื่อเกิดแล้วผมคิดว่าผมขอพูดไว้ตรงนี้ให้บันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรไว้ว่า ในความเห็นส่วนตัวของผม ปัจเจกบุคคลใดก็ตาม หน่วยงานภาครัฐหรือภาคเอกชนใดก็ตาม ที่ท่านทำการชะลอ ทำการขัดขวาง ทำการหน่วงเวลาให้เรื่องการคุ้มครองเด็กในเรื่องมวยเด็กต้องล่าช้าออกไป แล้ววันหนึ่งผลกระทบ เกิดกับประเทศในส่วนอื่นๆจากมิตินี้ ท่านเหล่านี้ ท่านต้องรับผิดชอบอย่างน้อยก็ในจิตสำนึก ที่จะประทับเป็นตราบาป อยู่ในตัวของท่าน ตลอดไป ขอบคุณครับ